เอาบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับเมื่อนี้พ่อว่านเปิดแม่สาวสองตัวแล้วก็แม่ลูกหนึ่งโคมเด้อเอาตัวแรกกันก่อนครับตัวนี้เด็ดแห้งครับพี่น้องครับลูกหยังก็พ่อว่านคือซ้ำดีแท้
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องครับสีแดงซ้ำๆสีซ้ำๆเลยนี่เบิ่งครับ เท่าใดก็พ่อว่านตัวนี้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยลูกช็อกโกแลตแบบแดงครับพี่น้องครับแสบตาเลยนี่ครับ แสบตาเลยเบิ่งแน่นี่อู้หูครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเบิ่งครับไผหางัวส่งนี่สีนี่ครับเด็ดอีหลีครับเพศเมียเด้อตัวนี้เพศเมียอายุจักเดือนเพราะว่าน
อยู่สิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือน
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเนาะนี่เบิ่งครับ โอ้ยแดงคักแดงแน่ครับพี่น้องครับเล็บงามครับนมกะซีอยู่ บือลึงย่านดี นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สีมะขามสุกหุ่นตอนในมะขามหุ่นเด้นี่พี่น้องเบิ่งแน่ซ้ำๆเลย แบบซ้ำครับเพศดำดี เพศดำดี อกหางเปเล็บเสียบเลยนี่ อ่าดึงมาเพราะว่าดึงมา ดึงออกมาพี่พึ่งเบิ่งทางนี้ครับ เบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้มีหะรถจักหน่อยครับนี่เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
สูงเออ
เบิ่งครับโอ้ยขึ้นโพ่นแห่งสูงบัดนี้เธอเลอเลยพี่น้องเธอเลอเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเด้อแดงๆครับลูกช็อกโกแลตครับแดงเป็นแดงเด้อตัวนี้ อ้าวไผมองหางัวหน่อยครับอนาคตครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่คืองัวตัวแรก ลูกช็อกโกแลต โพนดีอ่างดีหนังหนาดี แดงเป็นแดงสดเป็นสด อ่าสนใจโทรมาครับ นี่ เบิ้งครับเบิ้งครับ บรรยากาศสดๆเลย วันที่สิบยังแล้วพ่อว่าน สิบสิบห้าแล้วบ่เออสิบห้าแล้วพี่น้อง มืออื่นมีรุ่นมืออื่นมีรุ่น อ่าตัวแรกผ่านไปครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยไปเบิ้งตัวที่สองครับวันนี้ครับ ตัวที่สองแม่สาวหัวหลุน หัวหลุนบ่มีเขาครับตัวนี้ ตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้สาวใหญ่ครับสาวใหญ่ มาพี่มาพี่อีลามาพี่สาวใหญ่หัวหลุนครับ อายุสี่ส้นปีพอดีแล้วนี่ สูงร้อยสามสิบบวก หัวหลุนหูแห้ง หูแห้งเบิ่งครับบ่มีเขาเด้นี่ นี่ตัวนี้เท่าใดพ่อว่าน
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหมื่นหมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อ สูงร้อยสามสิบบวก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
เล็บจักงามครับ
ปูนเล็บงามเนาะครับเนาะโอ้เล็บงามแห้ง เล็บงามแห้งครับ นมกะซีอยู่แข้งขาดีเบิด สาวใหญ่ครับ อายุปี ส้นปีพอดีนี่ละ นี่เบิ้งช่วงท้ายครับเพศดำดีครับเพศดำดี กกหางใหญ่ดี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อ่าจูงลงมาเนี่ยเพราะว่ามันนี่ ขึ้นโพ่นแล้วมามาอยู่ตารางบัดนี้ลงโพ่นลงโพ่น ลงโพ่นมาพี่บัดนี้ อ่าลงโพ่นมาลงโพ่นมานี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งหนังหนายาวอัดลาดเลยพุ่นนะออกแดดแห้งงามเด้อสองตัวนี่ออกแดดแห้งงามนี่ แดงเป็นแดง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสาวใหญ่ครับ ลูกพ่อใดเนาะนี่พ่อวาน
ลูก
งามอยู่เด่นนี่
เคเอสหกแปด
โอ้ลูก เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องครับงามดีหูดี เชื่องดี เชื่องดีเชื่องดี นี่เบิ้งอีกชัดๆครับเบิ้งชัดๆเล่มยาก็ดีอยู่เด้อนี่เล่มยาดีอยู่ สูงร้อยสามสิบบวก งัวปี พอดีนี่แหละครับปีพอดีนี่แหละหัวลุ้นครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย หัวลุ้นยางดี เล่มยาก็ดีเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกครับบัดนี้ครับแม่ลูกที่เด็ดเลยถึกๆครับแม่ลูกที่เด็ด นี่ ขึ้นโพ่นก็แห้งสูงบัดนี้ <laughs> แม่ลูกเด้อถึกๆครับโคมนี่แม่ลูกลูกเพศเมีย
หมื่นห้าพันห้าร้อยคือกัน
เท่าไดก็พ่อว่าน
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยงัวแม่ลูกครับพี่น้องครับ
สูงร้อยสามสิบห้า
โอ้ลูกดีแห้งครับเพศเมียเด้นี่ เบิ่งครับเพศดำปื้อปื้อ
ผมหลอดมาอยู่จะพอได้ประจัก
ปื้อปื้อเลยเพศนี่ ปื้อปื้อเลยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่สดแห้งครับ
หูดีเชื่อง
ประประมาณลูกหยังเพราะว่าลูกสองบ่
ลูกสอง
ประมาณลูกสองครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่สูงร้อยสามสิบบวกบ่
หาสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าเด้อครับแม่ครับ นมแม่กับซีเต่าอยู่ครับ ดีอยู่ครับโคมนี่ถือดีได้งัวสองตัว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พี่เบิ้ง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง
บ่มี
นาเลี้ยงนาเลี้ยงหู้เป็นหู้ จับได้บายได้ ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้พุ่นนะเบิ้งเพราะว่านรูปให้เบิ้งพุ่นนะ หูแห้งกอดข้อล็อกข้อเลยก็ได้พุ่นนะ บ่มีปัญหาครับโคมนี่ครับสำหรับผู้ย่านงัวเด้อ เอาโคมนี่ไปเลี้ยงครับบ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซน หนังหนาดีทั้งแม่ทั้งลูกจมูกบ่สีกบ่แบงดอกนี่หน้าตางามอยู่ได้ครับ หน้าตางามอยู่
ตาจิ้มลิ้ม
เล็บก็งามเล็บก็งาม เล็บก็งามงัวดีบ่มีตำหนิบ่มีปัญหาครับโคมนี่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คือชุดที่สามครับชุดที่สาม เอาลงโพ่นมาเพราะว่าโดดโพ่นบัดนี้โดดโพ่น โดดโพ่นเขาคอกไปเลย
หมดเลย
นี่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยไปเขาคอก แม่ลูกลูกเพศเมียครับมือนี้มีมาฝากน้ำกันสามชุด สามชุดถึกถึก ถึกถึก สนใจโทรหาพ่อว่านเด้อคอกงัวพ่อว่านครับ นี่บ่าวยันกำลังรอส่งอยู่เด้อพี่น้อง โทรหาในเด้อให้บ่าวยันไปส่งเนี่ยเพิ่นอยากส่งแห้งแล้วเด้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อยากส่งแห้งแล้วพร้อมเต็มที่ครับรถก็พร้อมคนก็พร้อม
แดดดีๆ
โทรมาเด้อโทรมาเด้อด่วนด่วนครับพี่น้องครับ สวัสดีสวัสดี